ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะนนทิยาลงคลิปแบบด่วนๆร่วมคลิปนะคะคลิปนี้จะมีแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์กับพ่อเพชรบูรณ์นะคะพ่อเพชรบูรณ์สายด่วนด่วนนะคะตามวันออกนะคะจะเป็นตัวได้ยืนยันให้เน้นให้นะคะแยกบนแยกล่างนะคะจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ คลิปแรกเป็นของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ คลิปที่สองตอนที่สองนี่เป็นของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ
จ้าสวัสดี
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยพอโทรหาแม่โดนแล้วเนาะ
ค่ะว่าได้โทรหลายเดือนแล้วมื้อนี้เห็นโทรเขาหลายสายก็เลยโทรกลับทั้งมันยากจักน้อยค่ะแม่จักอาจารย์ใดแน่โทรแน่สายส้นกันอยู่ว่าซั่น
ว่า
จักจักสิรับไผจักสิลงของผู้ใดก่อน
แม่อยากแบ่งปัน เนาะ เอาแนวทางไปแบ่งปันแนวมือนี่
มื้อนี้บ่ค่ะแม่เป็นเลขความฝันหรือเลข
เลขคำนวณเด้ เลขสูตร
คำนวณก็ มาแบบด่วนๆเลยแม่เพราะว่ามื้อนี้เวลาบ่มีแล้วลงก่อนเที่ยงให้จบเกมเลย
ลงแม่จ้า
เอาเลยค่ะหนูพร้อมแล้ว
จ้า เด่นหกของแม่เด่นหก
เด่นหก
จ้าพักเอเด่นหกกับสี่เด้อข้างล่างสี่ข้างบนหกเด้อ
เด่น ข้างล่างสี่
จับคู่ หกเก้า
หกเก้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
ข้างล่างสี่เจ็ดสี่เก้า
สี่เจ็ด สี่เก้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
จ้า
ค่ะแม่อัน
เอาไป
หกนี่ให้แยกบนแยกล่างมันวะค่ะแม่
ตั้งเนาะ แยกเลยแยกเลย
อื
ว่างหันมันแบบเขาเนี่ยจ้ะ
ม
เจ็ดเจ็ดบางหันมันจะ
ให้สรุปว่าให้บนสามคู่ล่างสามคู่นนทิยาเข้าใจถือบ่
จ้าแม่นจ้าแม่น
เอ่อข้างบนนี่หกเก้าหกหนึ่งหกสามเน้นชุดใดค่ะแม่
ซ้ำกันเลยซ้ำกันเลย
อ๋ออ๋อน้ำหนักเท่ากัน
จ้า
ข้างล่างให้สี่เจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่ง เน้น
จ้า
เน้นซ้ำกันบ่แม่
ซ้ำกันหมดเลยจ้า
อืม เลขทั้งหมดนี่จำเป็นต้องกลับบ่
ไปเป็น เนี่ยบ่กลับก็ได้
อ๋อตรงตรง
จ้าตรงเลยไม่ต้องกลับ
ตรงตรง
ถือแต่คือถือไปเลย
ไม่ต้องกลับ
ไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวหนูทวนจักน้อยหนึ่ง
จ้า จ้าจ้า
อ่าแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ด เลขเด่นมีหกกับสี่
จ้า
หก หลักหกเน้นบนสี่เน้นล่าง
จ้า
จับคู่ให้ข้างบนหกเก้าหกหนึ่งหกสาม
จ้า
ข้างล่าง สี่เจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งน้ำหนักเท่ากันตรงๆไม่ต้องกลับแม่งวดที่ผ่านมานี่เขาล่างมันบ่ค่ะ
จ้า เข้าบนจ้า
อ๋อเขาบนเขาสองหกมันบ่ค่ะแม่
ไอ้ โอ้แม่ลืม เจ็ดแปดแม่ลืมแม่ลืมขอโทษ
ถ้าเจ็ดแปดมันเป็นเลขล่างเด้อค่ะแม่
แม่นจ้าแม่น
เขาเจ็ดแปดล่าง
แต่ว่างวดนี้แม่มั่นใจข้างบนไหม
มั่นใจบนอืม
จ้าไม่ต้องกลับก็ได้สำหรับ
ตรงๆไม่ต้องกลับอ้าว
คุณไทย
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่บุญนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
นะคะสรุปแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะเพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ยืนยันว่าเขาเจ็ดแปดนะคะ งวดนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะเพิ่นบอกว่าตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ นะคะ นนทิยากาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะสุขๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เป็นเช้า ของวันที่หนึ่งเมษายน
เศร้ามือเล็ก
เป็น
เออ
มื้อเลขออก
อืมมือโศกมือหมานละมือนี้
ค่ะ จะมีเฮคืองวดที่ผ่านมาบ่พ่อ
งวดนี้ก็ได้อย่างละสองคือเก่าแต่ว่าก็ มักกันคือตัวเดียวอยู่คือเก่านั่นแหละ
อ๋อแยกบนแยกล่างบ่ค่ะ
แมนแมนแมน
อ๋อบน
มีสามตัวบนให้สองคู่มีสองตัวบนให้สองคู่สองตัวล่างให้สองคู่แต่ว่าเน้นอย่างละคู่
ค่ะ ล่าง เอ้าหนูพร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมไหมเนาะ
ค่ะ
อ่าสามตัวบนศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสามศูนย์ตัวเก้า
หก สามศูนย์
แล้วก็ตัวกันกับหกสี่ศูนย์ แต่ว่าสีวงให้อยู่อย่างละคู่แหละ
หก สี่ศูนย์
อ่าสองตัวบนหก หกศูนย์
หกศูนย์หรือศูนย์หกพ่อ
เอาเอาเป็นเออศูนย์หก
ศูนย์หก
ครับเอาน้ำเนี่ยก็ได้พอนั่น เออแล้วก็สามศูนย์
สามศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สามตัวนี่วงไปหกไปศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
เออ ตัวกันตัวรองตัวติดต่อกันมานี่ก็คือ สามศูนย์ศูนย์สามนั่นแหละ
เลขสาม
สองตัวบนก็อืมสองตัวบนก็ ศูนย์หก สามศูนย์
ศูนย์หกกับสามศูนย์ เลขสามตัวบน
กันไว้สี่ เออกันไว้สี่ศูนย์แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอสิวงให้ตัวเดียว
สามตัวบนนี้เน้นศูนย์ศูนย์หกหางเดียวมันบ่ค่ะ
แมนแมนหางเดียว วันนี้มาสองตัวบนกันเน้นศูนย์หก
เน้นศูนย์หก
แมนวันนี้เอาล่างบัดนี้ ล่างเก้าสอง
เก้าสอง
สี่แปด
สี่แปด
เก้าแปด
เก้าแปด
วงไปสี่แปดเม็ดเดียว สี่แปดแปดสี่
สี่แปดเม็ดเดียว
อืมนั่นแหละคือเลขล่างที่พอมั่นใจที่สุดคือตัวเดียวคือแปดสี่สี่แปดเพราะว่า เก้าสองกับเก้าแปดมันมันสี่ถือเครื่องดับมาทั้งเด่นทั้งดับนี่มันสี่โปรสิตัวดับคือสี่แปดแปดสี่
มีมีซ้ำนี่เหมือนละมันบ่ค่ะพ่อ
เบิดแล้วเบิดแล้ววิธีนี้ยางละ เน้นในยางละคู่ละคู่
ข้างบน <laughs> ข้างบนหนูบัดเขียนเน้นศูนย์ศูนย์ ศูนย์หกกับสามศูนย์
แมนแมน
เอาสรุปว่าแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์ ตามวันออกงวดวันที่หนึ่งมีนาเอ้ยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ด สามตัวบนมีศูนย์ศูนย์หก หกสามศูนย์ หกสี่ศูนย์ เน้นที่ศูนย์ศูนย์หกสำหรับสองตัวบนจะมีศูนย์หก สามศูนย์สี่ศูนย์เน้นสุดๆคือศูนย์หก สำหรับข้างล่างมีเก้าสองมีสี่แปด มีเก้าแปด เน้นที่สี่แปด ตรงกันปะคะพ่อ
เออตรงกันตรงกันถูกต้องลูก
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสุขๆหวานๆเด้อวันนี้ เอฟ ซี เอ้ย
สาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ สายด่วนวันออกนะคะ เพิ่นก็ ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากับเป็นสื่อนำเสนอนะคะ บ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะ พอเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นะคะ แนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ สายด่วนวันออกนะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแบบนี้นะคะ เลขสามตัวบนศูนย์ศูนย์หก หกสามศูนย์นะคะสี่ เอ่อหกสี่ศูนย์เป็นตัวกันศูนย์ศูนย์หกเป็นตัวเน้นนะคะ เลขสองตัวนะจะเน้นศูนย์หกนะคะ รองลงมาก็จะมีสามศูนย์กับสี่ศูนย์นะคะสำหรับข้างล่างเก้าสอง สี่แปดเก้าแปดเน้นเม็ดเดียวคือสี่แปดนะคะข้างล่างทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ